ขยันไม่มีวันจน นักร้องหนุ่มดังขึ้นแท่นนักธุรกิจหน้าใหม่ไฟแรง โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับปอ อรรณพ ล่าสุดหนุ่มปอเติบโตขึ้นอีกก้าวนอกจากมีบทบาทเป็นดารานักร้อง ก็ผันตัวไปเปิดธุรกิจของตัวเองด้วย โดยเผยภาพโมเมนต์ดีๆ พร้อมแคปชั่นระบุว่า การทำร้านครั้งนี้เริ่มจากศูนย์คงต้องเรียนรู้อะไรหลายๆ อย่าง และอยากทำออกมาให้ดีที่สุดลองลุยดูสักตั้ง โชคดีที่ครั้งนี้ได้รับกำลังใจที่ดีจากทั้งตัวเองและพี่ๆเพื่อนๆหลายๆ คนที่คอยแนะนำ ในการลงทุนครั้งนี้ถือว่าเยอะมากที่สุดในชีวิต สำหรับผมเองก็ยอมรับว่ามีเครียดอยู่ แต่ก็ถ้าไม่เริ่มก็ไม่ได้ลงมือทำอะไรสักที วันนี้ขอบคุณแจ็คกี้ที่มาซัพพอร์ตทำคอนเทนต์ช่วยหาลูกค้า และพี่โต้งมากๆเลยครับ เดี๋ยวรออัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับแสดงความยินดีรอไปอุดหนุนจำนวนมาก ขอให้กิจการของปอเจริญรุ่งเรืองนะคะ